วันนี้ไปเดินป่าดงดิบหรือว่าป่าดิบชื้น เสียงอะไรเสียงหมาหอนหรือเสียงอะไรท่านผู้ชมรู้สึกว่า หนาวหนาวร้อนร้อน ป่านี้ มีความอุดมสมบูรณ์ มากเลยทีเดียว เดี๋ยวไปเดินชมพร้อมๆกันนะครับ